ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้เพจของเทศบาลเมืองบ้านหมี่นะครับ เราก็มาไลฟ์สดนะครับ เพื่อติดตามนะครับ การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านหมี่และนายกเทศมนตรีเมืองบ้านหมี่นะครับ วันนี้ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ครับ เราก็มาติดตามการเลือกตั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยแรกนะครับ หน่วยเลือกตั้งที่ 1 เขตเลือกตั้งที่ 1 ของเทศบาลเมืองบ้านหมี่ครับ วันนี้เราก็จัดที่บริเวณวัดเชียงงานะครับศาลาการเปรียญวัดเชียงงานะครับ วันนี้ก็ทีมงานนะครับทางท่านกปนนะครับ และก็รปภนะครับ วันนี้เราก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันนะครับ อันนี้ วันนี้ในเขตที่1นะครับหน่วยเลือกตั้งที่1เนี่ยเราก็มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ตอนนี้ประมาณ 34% แล้วนะครับ จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับ ในเวลานี้นะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับ ผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับ ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะปิดหีบกันวันนี้นะครับ เวลา 17 นาฬิกา นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ได้ออกมาใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้นะครับ
ไม่ได้จะพิมพ์จะเอาไปลงเฉยๆว่า ไม่อันนี้จากหน้า
เฮ้ยนี่
ไม่ เดี๋ยว
นี่มาเหยื่อมาอีกคนแล้วเหยื่อมาอีกคนแล้ว
ลิงก์อันนี้ไป ไอ้ก๊อปปี้นี้ไปเวลาจะ
ก็ในขณะนี้นะครับ ทางผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็ได้ทยอยเข้ามากันนะครับ ในบริเวณ หน่วยเลือกตั้งที่ 1 เขตเลือกตั้งที่ 1 ครับ ก็ทำการตรวจสอบรายชื่อนะครับ
มันอยู่ในเพจเนี่ยแหละ
นะครับทางทีมงานครับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันนะครับ วันนี้ครับ
พอก่อนเข้าไป
ก็จะมีทีมรักษาความปลอดภัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณไปยังสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่นะครับ
อยู่ในหน้า
ได้จัดกำลังนะครับมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่รปภ.นะครับวันนี้
พี่ไปโพสต์จากในเพจได้ที่เข้าไป แต่มีโพสต์
นะครับก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศนะครับของหน่วยเลือกตั้งที่1เขตเลือกตั้งที่1ครับ ในวันนี้นะครับทีมงานของเราก็ถือว่าเกาะติดนะครับเกาะติดกับการ เลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองบ้านหมี่ครับ ครับในเวลานี้นะครับก็จะมีทางผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับได้เข้ามาในหน่วยเลือกตั้งกันเรื่อยๆนะครับทยอยมานะครับ ขณะนี้ก็ประมาณ 34% แล้วนะครับ 34% จาก ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับในเขตที่1นะครับ ในเขตที่1และหน่วยเลือกตั้งที่1ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะอัปเดตทั้งวันนะครับ เราก็จะพยายามอัปเดตทั้งวันนะครับในการเลือกตั้งในวันนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ยังไม่ได้ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ได้ลิงก์ผ่านเฟซบุ๊กหรอ อ้าวงั้นก็ต้องเอาลิงก์ YouTube สิ ใช่มันไม่ได้กดเข้าไปดูไง
ผ่าน Facebook เลยก็ได้พี่สิทธิ์มันเราไม่ได้ใช้ความละเอียดอะไรขนาด
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้ความละเอียด เพราะงี้มันลิงก์ที่ใส่ไปมันเข้าไม่ได้